อ๋อมันกระตึงมาเข้าให้กาวอ่ะโอ้เดี๋ยวละเดี๋ยวละมันมันมา ยังออกไปก่อน โอ้ หญิงหนึ่งในตองอูเจ้า <laughs> นี่วันนี้หญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศโอ้ยวันนี้คนหลายเจ้านี่ ฟังปุ่นได้ป่ากันขนาดเจ้า ตึงว่าแล้วเดี๋ยวเจ้าเปิ่นไม้ <laughs> ฮันฮันเดี๋ยวปีพินมาอยู่แม่ เออ แต่ไปอยู่ก่อนก็ได้แกมาขวายปุ่นเนาะ เออไปอยู่ก่อนต่อน่ะ เจ้า นี่เจ้าเนาะบรรยากาศโอ้ยคนหนักแต่หนักกว่า นี่เจ้าหญิงหนึ่งก็ยังไม่ได้ยกสักกำเนาะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเจ้านี่น่าจะม่วนแห่งวันเนาะชดเชยแต่ว่านี่อัน <laughs> ได้ป่าป่าว่าเข้ากล้องเหมือนงามสักกำเนาะวันนี้หวังว่าคงจะได้ช็อตเด็ดๆของเราเจ้าเนาะแค่เจ้าปูเยอะมาลุ้นด้วยกันเลยเจ้าเช็คมุมกล้อง ก่อนใส่อาหาร จะมาเนี่ยเปิ่นก็ โอ้ ได้อยู่มันมันมันดู วันนี้น่าจะมีเป็นฝูงเป็นกลุ่มอยู่เนาะเจ้าเนาะ เก็บหมดเก็บหมด นะวางไว้ก่อน มันมันมันตาแรกเดี๋ยวเช็คพออาหารก้นจับอยู่ก็ ใส่อาหาร โอ้ย โอ้ยขนาดวางกำเดียวก็ติดละ น่าจะม่วนขึ้น มัดอาหารทวงก้นจำไว้เจ้า ทวงไว้เพื่อมันผิว ต่างหล่อฝาด้วยเนาะ วิธีมัดก็เอาอาหารเข้าตังในเจ้านี่ โอ้ยโดดไปหมด อ้ายมันเหลือตัวเดียว เป็นมูมีไหน วันนี้ทำเหมือนตะวันแล้วเนาะแม่เนาะ <laughs> ตะวันลมเสียพลิกบ้านก่อนเลยนี่ <laughs> โอ้หน้าหน้าตะแกรงบนไดกำปกเจ้านี่จำน้อยแต่แต่ กำป้อมเสียง เนี่ย เจ้า เออ ฮะ เยอะ อยู่ยากอะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปนะ จะโจกจะมานเปิ้นตึงฝัน มันบ่ได้ก็คือบ่ได้ ถ้ามันเป็นปลาเรา มันก็เป็นปลาของเออเป็นปลาของเราปีนออกคลองมันบุญเจ้า ปีนพุ่นได้เป็นกกเลยเจ้านี่เนี่ย ปลาใหญ่มาออกข้างนี้เต้มันเป็นปลาน้อย ต้องวางหิมๆเจ้านี่ ปลาใหญ่ออกข้างอย่างนึงนี่เจ้า วางหิมหน่อย เออไปหมด เดี๋ยวจะคือพอปลาโดดหน้าไฟ พอปลานั้นยกหนึ่ง เออไปยกสักกำ งูจะหันก็ ซูมใกล้แต่ว่าภาพมันบ่ค่อยละเอียดตัวใดเนาะจ้ะเนาะ พอปลานี่ยกหนึ่ง สังเกตหันก็เจ้าปลาน้อยเนาะตัวว่า ตัวมันบ่ป้อใหญ่ มันจะมีแค่ตรงหน้าฝ่ายนะเจ้าป่ามันบ่มีถึงตั้งหลุมเนาะขนาดนี้นึงห่างหน้าฝ่ายบ่เตาใดเจ้านี่แต่ต้องเมินๆยก มันจะได้ฝูงมันบัดบัดนักอย่างที่เฮาคิดไว้ตั้งแต่แรกเนาะ แบบบ่เข้าโลๆอะ ขนาดอยู่หน้าฝ่ายก็ต้องวางเมินๆอยู่นี่ นะบ่ได้กูกำเจ้า โอเคเนาะเดี๋ยวอีกหนึ่งจะลองสักพัก เออหนึ่งตัวเท่านั้นไปจ้อย ตัวเดียวก็เป็นเลือดเป็นร้อน <laughs> นึกว่าปะตันป่า มีอยู่เจ้า ที่ไทยนะมันจะได้นะ เอาตัวที่มันหลอดมาถึงเขาก็พอ ยิ้ว โอ้ตัวใหญ่มากมันมาฝั่งกดกล้อง ที่มาได้เนาะ ป่าโดดออกจำเจ้าก็เลยฝั่งยกตันกดกล้องสักกำ เป็นว่ามาเป็นมูอยู่อ่ะ โดดโดด เก็บเล็กผสมน้อย อีกแล้วครับท่าน นี่เจ้าอีนึงได้ปลาดุกเดี๋ยวก่อน อันบัดฝั่งตักป่าตัวเจ้านี่ มันมาได้อันกว่ามาได้ชาวเด็ด นี่โอ้สีทองก็มันซึมเลย แต่ละแต่ละ กังอู้ปปะถูกปะทิมเด้อเด้อ นี่เจ้า อุ้ยจำบ้างนี่เจ้านี่ โอสละไปอันนี้ ดู สีทองเจ้าดู เป็นสีทองอ่ะ สีเหลือง ดูปลาดุกอุ้ยแม่ โอ้ปลาดุกเมืองเจ้านี่ โอ้ตัวใหญ่งามขนาด ดูมันมันมัน นี่เนาะ อย่างไทยมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะเจ้าเนาะ ป่ามันบอกใครเข้าเจ้า โอ้ได้ช็อตเด็ดเสียดายบัตตันเนี่ยเหมาะ เดี๋ยวไม่เนาะเจ้าเนาะนี่เจ้า โอ้ยมันเหมือนจะเข้าเหี่ยเตือนเนาะนี่ปลาบูเจ้านี่ อีกหนึ่งถ้ามาได้จับอะช็อตเด็ดวันนี้นะ พอมันได้อัน พอตอนได้เอ่อตอนไทยมันมาได้ป่าเนาะเจ้าเนาะ มันได้ตอนตีอัน มันเหมือนยกเตยอะมาเข้าด้วยมันหูเนื้อหูตัวเจ้านี่ จะคือไทยตลอดก็บ่ได้เนาะตอนนี้แบตเกือบหมดแล้วเจ้านี่ ว่าจะเก็บบรรยากาศช่วงแรงให้พร้อมสักกำเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ เก็บเนี่ยถ้าได้ก็จะถ่ายพอที่เนาะเจ้าเนาะ ช่วงแรงจะถ่ายพร้อมกำเจ้าเซฟแบตไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วเจ้า ก็เก็บบรรยากาศแหมสักกำเนาะป่าก็ยังไม่เยอะเตือเจ้านี่ แบตดีหนึ่งใกล้หมดละวันค่ำเนาะ เอ้ยหนึ่งตัวข้างนอก โอ้ยตรงไหนตัวสมยัง ตอนมันเข้าเป็นฝูงกระเจ้าภาพตึ้งตันเจ้านี่ น้ำเหมือนจะเยอะขึ้นแหมหน่อยเนาะ ปลายังพอมีโดดอยู่เจ้ามันอยู่กับตั้งหน้าฝ่ายฮะเนาะเออท้ายฝ่ายฮะเนาะ คนที่ยกจำตาท่านได้เจ้านี่ นี่เป็นเปลี่ยนกันยกละ เจ้าคนนี้เป็นได้เยอะแล้วเจ้าเลยเปลี่ยนให้คนยกเนาะ เป็นมาด้วยกันเจ้าคนนี้เป็นบ่ได้ สองคนนี้เนาะ นี่โมงหมานเจ้านี่ เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้กันยกนี่ได้ป่าละ เขาเป็นหมู่เป็นฝูงเลยอะไรแล่ หลายตัวเฮ้ย <laughs> ฮะ โอ้ สองตัวสามตัว โอ้ ติดขอบ ตั้งนี้นึงยังมาแต่เจ้านี่ป่า เออมาละเออตัวเดียว สองตัวปลาป๊อก เจ้านี่ยกแทบ สิบกรัมจะได้เห็ดตัวเพอๆเป็นเกือบซาวเจ้า <laughs> อีกนึงเลยมาทายทำเนาะมาทายช่วงเย็นพอจะมีป่าให้ได้รุ่นเจ้านี่ บรรยากาศช่วงเย็นดีกว่าเนาะ พอลุงคนตั้งหน้าไปเลยคนยกก็จะได้อยู่นี่ตั้งมองหันป่าเข้าดีอยู่เจ้า จะได้ตอนพักตอนแบบ <laughs> ตอนมาทายได้ป่าดุกเนาะ ปลาบู จับช็อตเด็ดปะตันเลยเจ้านี่วันนี้เพราะว่าป่ามันบักเข้าสม่ำเสมอเนาะ คือถ่ายทั้งวันมันบ่ไหวเจ้ามัน อ่า แบตมัน เสี่ยงเว้ยเจ้า ถ่ายทั้งวันมันพอเนาะ power bank อีกหนึ่งจมน้ำเจ้านี่ห้อมโทรศัพท์เครื่องเนี่ย จมน้ำช็อตไปแล้วเจ้า เดี๋ยวนี้ต้อง save แบตไว้เนาะ เตือนใหม่ก่อนเนี่ยมันมาเข้ากูกรรมเนี่ยเจ้าเดี๋ยวได้ปิดคลิป การถ่ายทำก่อน เออ แล้วตัวก็ยังดีเนาะตัวสองตัว เข้ายังตะกี้เลยเนาะ สองตัวก็ปากน้อย ปลากระไตขึ้น เออ หนึ่งตัวก็ดีใจ นี่ตัวใหญ่นี่ปลาขาวหางแดงที่นี่ ตัวน้อย เออกะ ใหญ่มาป่อง ยังมาเข้าฝูงตัวนะเจ้าเนาะ ใส่นี่ก็งามอ่ะ โอ้ ก็ต้องหลายตัวกับปลาแก้ว นะ <laughs> หนึ่งพยายามจับช็อตเด็ดให้ได้สักช็อตเนาะ ก่อนปิดคลิป มันอ๋อมันกระตึงมาเข้าให้กาวอ่ะโอ้ได้ละได้ละมันมันมัน อีกา โอ้ยออกไปสองตัว โอ้ อีกา มันมันมัน มาบัดตันหูเนื้อหูคิงได้ เจ้าได้แล้วมันมันมัน เจ้านี่เจ้าให้เปิ้นก็จะปิกกันแล้วเนาะ โอ้ปลากระโดดเปิ้นอันอยู่ไก่เจ้าเปิ้นว่า โอ้ได้หลายตัวอยู่น่ะ สองตัวกะ <laughs> ก้นจำเป็นยานเจ้าอยู่ในน้ำนึกว่าได้เป็นโป๊กอีกอะ <laughs> เดี๋ยวก็จะปิกกันแล้วเนาะได้หนึ่งเก็บบรรยากาศได้พอแค่นี้ก่อนเจ้า ตอนนี้ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วเนาะ ยกส่งท้ายขอสักช็อตเนาะ งามเด้อ ล่ม โอ้ยนี่กับปลาเคียว เฮ้เจ้าขอบคุณทุกการรับชมเนาะเดี๋ยวไปดูผลสรุปท้ายคลิป หนึ่งที่บ้านเจ้า เก็บอุปกรณ์แล้วเนาะเจ้ามาถึงสรุปผลงานของหญิงหนึ่งนะเจ้าเนาะ นี่ปลาดุก ปลาดุกอุ้ยหญิงหนึ่ง นี่มันใจปลาดุกรัสเซียเจ้าพอปลาดุกรัสเซียเป็นจีอี้เนาะ หัวคนละแบบกันเลยเจ้านี่ นี่รัวหัวมันโน <laughs> มีหอยบาดแผลเล็กน้อย ใครจะผ่านซึกมาอะละเหมือนกันเจ้าตัวนี้ นี่เนาะแล้วก็ได้ปลาบูมสองตัว เจ้า อันนี้ปลาน้อยเจ้านี่ปลาน้อยได้บันนักเจ้าวันนี้ วันนี้ปลาบะขึ้นยังติคิดเนาะ โอ้ยวันขำเจ้านี่ อ่าถ้าบ่ได้ปลาดุกใหญ่ก็ถือว่าขาดทุน <laughs> ปลาน้อยได้น้อยเดียวเต้เนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้เลยสรุปผลงานให้ดูแค่นี้ก่อนเจ้าใครชอบวิถีชีวิตแบบบ้านๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งตัวเนาะเป็นกำลังใจให้ตัวเองอยากจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายค่าน้ำหมกน้ำมันไปทำคลิปพอกันก็สามารถ donate ได้นะเจ้าเนาะคนละสามสามสิบอย่างได้หมดเจ้านี่ นี่เนาะตังบัญชีพร้อมเพย์ตีหนึ่งแปะไว้ในท้ายคลิปนี้เจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามหนึ่งหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า